แต่เขาก็ไม่รับ เขาก็โทรกลับหาผมก็ประมาณสองทุ่มเขาก็บอกว่ารถรถน้องหลุดตั้งแต่ ตั้งแต่บ่ายแล้วทำไมน้องไม่ติดต่อมาตั้งแต่ตอนเช้าทุกทีผมต่อดอกก็ประมาณทุ่มหรือว่าไม่งั้นก็เที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเราต่อดอกครับแต่วันเกิดเหตุ
มีหนังสือสัญญากันไหม
หนังสือสัญญาไม่มีครับเขาเขาไม่ได้ให้มาก็คือเขาแค่นัดรับรถตรงตรงปั๊มปตท ตรงอ่าเครือสหพัฒน์ แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็เขาก็เขียนเอกสาร
แล้วแล้วเงินเขาคุณได้เงินเขามายังไง
ก็ตังสดเขาก็จะให้เด็กมารับรถ
เงินสดมาเลย
ใช่ครับเขาจะให้เด็กมารับรถ ก็คือ
รับรถพร้อมดอกกุญแจไป
พร้อมพร้อมกุญแจไป
สมุดไอ้ไอ้เล่มเล่มรถอ่ะ
เล่มเล่มรถตอนนั้นยังไม่ได้มันจะเป็นสัญญาสัญญาสัญญารถมากกว่าแล้วก็สำเนา
สำเนา รถที่เป็นของของเราไหมกรรมสิทธิ์ของเราไหมหรือว่าของไฟแนนซ์
ครับ ใช่ ของไฟแนนซ์อยู่ครับ
เรายังเป็นไฟแนนซ์อยู่
ไฟแนนซ์อยู่
ใช่
ใช่ไหมครับ
ไฟแนนซ์อยู่แล้วไฟแนนซ์รู้เรื่องไหม
น่าจะยังไม่ทราบครับ
ยังไม่ทราบ
ครับ
ตอนนี้คุณก็ไม่ใช่ผู้ครอบครองรถนะ
ครับ
ไฟแนนซ์เป็นเจ้าของรถ
ตัวผู้ครอบครองเนี่ยเจ้าของไฟแนนซ์เป็นเจ้าของ
ใช่ครับ เป็น ใช่ครับ
ไฟแนนซ์เป็นกรรมสิทธิ์
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ผู้เสียหายทั้งหมดเนาะส่วนใหญ่แล้วก็
อ่ะพูดเลยครับ
รถจะอยู่กับเป็นยังเป็นของไฟแนนซ์อยู่ ก็จะมีแค่บางคนที่อ่า ผ่อนเสร็จแล้วครับผม
อืม
ก็เดี๋ยวผม
เฟซบุ๊กเพจเขาชื่ออะไร
อ่ามีหลายเพจมากเลยครับพี่
เช่น
เช่นชื่ออะไร
เช่นอ่า
ดังๆไงครับ
หลุดจำนำ
ที่ยังเปิดใช้อยู่อ่ะ
อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ
อันของเราที่โดนเลยเพจอะไร
ฟังผมนะที่โดนนะ
ที่เราโดนเลยเพจอะไร
ช่วยถือช่วยถือ
คือเราติดต่อผ่านเฟซบุ๊กอันนี้เลยใช่ไหม
อ่าที่เราติดต่อ
อ่าจำนำรถจอดแลกเงินสดทันใจครับผม
จำนำรถจอดจ่ายเงินสดทันใจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้คืออันนี้คือหนึ่งหนึ่งในเพจของเขา
ทันใจไหมพอเราติดต่อแล้วทันใจเลยไหม
ใช่ครับนี่คือหนึ่งในเพจของเขาครับ
เออได้เงินสดเร็วจริงตามที่เขาโฆษณาไว้
แล้วเรา
อ่าก็ได้เงินสดครับส่วนของผมจะเป็นอ่าผมก็พยายาม save ตัวเองเนาะก็ได้เป็นสลิปการโอนเงินก็คือเขาก็โอนให้ผมนะตรงนั้นแหละ แล้วผมก็มีถ่ายรูปประชาชนเขาคนที่มารับรถอะไรเงี้ย อ่าผมก็มีรูปถ่ายหมดครับผม
ของคุณรถอะไรจำนำไว้เท่าไหร่
ของผม Honda City ครับ
ฮะ
Honda City ครับ
จำนำไว้เท่าไหร่
อ่าจำนำไว้ห้าหมื่นครับ
ห้าหมื่นแล้วแล้วเราผ่อนรถมากี่งวดแล้วที่เอาจำนำเนี่ย
อ่าสองงวดครับ
สองงวด
ใช่ครับสองเดือนเอ้ย
สองงวดทุกคุณเอาไปจำนำแล้ว
ไม่ใช่ อ๋อรถผมสามปีแล้วครับหมายหมายถึงว่าผมจำนำไว้สองเดือน
เออคุณใช้มาสามปีแล้วโอเค
ใช่ครับครับผม
ค่อยค่อยฟังขึ้นหน่อย
<laughs>
แม่
มันมีระยะเวลาในการผ่อนไหม
อ่าไม่มีครับก็คือก็แล้วแต่เราจะไถเมื่อไหร่ แต่ผู้เสียผู้เสียหายทุกคนก็คือจะขอดูรถไม่ได้เลยแต่ก่อนจำนำจะบอกว่าจะขอขอสามารถดูรถได้ตลอดนะ
เรามีเรา
แต่ว่าพอผู้เสียหายจะติดต่อขอดูรถ
เออ ชื่อชื่ออะไรนะสองคนเนี้ย
ชื่ออะไรฮะ
อ่าในต้นกับในโด่งครับไม่ไม่ไม่ทราบชื่อจริงกับนามสกุลนะ
ต้นอะไรต้นกระโดงต้นต้นกระโดงเนี่ยเคยเจอตัวจริงไหม
อ่าในต้นมารับรถกับผมครับ
ในต้นมันเป็นคนไปรับรถ
ใช่ครับ
อ่าแต่ไม่เคยเจอในโด่งใช่ไหม
ไม่เคยเจอครับผู้เสียหายบางคนจะเป็นนายโด่งครับอาจจะติดต่อผ่านนายโด่งแล้วก็เอารถไปให้นายต้นอย่างเงี้ย
แค่คุย อ่า
คือเราติดต่อเขาทีแรกคือจากเพจใช่ไหมครับ
ใช่ครับจากเพจ
แล้วนัดดูรถกัน
อ่าแล้วเขาก็มานัดรับรถครับผม
อ่าแล้วนัดรับรถแล้ว
ใช่ครับ
เขา
เขาจ่ายเงินเลยวันนั้นเลย
เขาจ่ายเงินวันนั้นครับ
แล้วมีการทำสัญญาอะไรกันไหมว่า
ไม่มีครับ
เรียกดอกเบี้ยไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีสัญญาด้วยว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่เขาคิด
ดอกเบี้ยเขาคิดยังไง
อ่าคิด
ดอกเบี้ยไงเขา
ดอกเบี้ย
แค่ดอกเบี้ย
บอกไหมครับ
คิดยังไง
ร้อยละสิบครับ
ร้อยละสิบ
ต่อเดือน
ร้อยละสิบต่อเดือน
ใช่ครับ
ทั้งหมดนี้เป็นปากเปล่าหมดเลย
อ่าก็มีอ่าการแชทคุยกันในไลน์ใน Facebook ครับ
มีคุย มีมีหลักฐานการแชทคุยใช่ไหมครับ
มีหลักฐานครับ ครับทุกคนมีหลักฐานครับ
แชทคุยกับกับเขาทางแชท
ใช่ครับแล้วก็โทรคุยด้วย
เขาใช้ชื่อว่าอะไรในแชท ใช้ชื่อเพจเหมือนกันไหมครับ
อ่า ในแชทแต่ละคนจะไม่เหมือนกันครับไลน์อาจจะคนละชื่อ Facebook อาจจะคนละชื่อแต่ว่าคุยกับคนเดียวกันหมดนะส่วนมากครับผม
จอนแจ้งความตำรวจท้องที่อะไรนะ
ทั้งทั้ง
อ่าของผมสภ.
บอกแดง
ปลวกแดงครับผม
แดงตั้งแต่เมื่อไหร่
แจ้งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ของผมแจ้งเมื่ออ่า
เดือน
เมื่อวันที่สามสิบเดือนที่แล้วครับ
สามสิบธันวา
สามสิบธันวา
ใช่ครับ
สามสิบธันวาก็ สิบวันที่ผ่านมา
ใช่ครับก็คือแต่พอรวมกันหลายๆกลุ่มหลายๆคนเนี้ยคือผู้เสียหายที่แจ้งครึ่งปีแล้วก็มีแต่คดีก็ไม่ได้คืบอะไรเงี้ยครับก็จะมีสภ.ปลวกแดงระยองเนาะห้าห้าเขาเรียกห้าคดี แล้วก็แหลมฉบังหนึ่งคดีบางนากรุงเทพหนึ่งคดีหนองขามชลบุรีสองคดีเมืองชลบุรีหนึ่งคดีพานทองชลบุรีหนึ่งคดีนะครับแล้วก็เมืองนครราชสีมาสองคดี
ผู้ผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยยี่สิบแปดคนเนี่ยที่คุณรวบรวมมาได้เนี่ย
แล้วก็ ครับ
มีใครเป็นเจ้าของมีใครเป็นกรรมสิทธิ์ได้บ้างยัง
มีมีครับมีมีบางคนครับใช่ครับ
มีนะมีบางคนได้นะ อันนี้อีกสามคนที่ข้างหลังเนี่ย
อ่าอ่าเชิญ
เอามาฮะเชิญ
พัน ใช่ป่ะ
เชิญเลยครับมามาพูดมาอ่ะเชิญเลยครับรถอะไรฮะพูดดัง
ใช่ครับ
คือคือช่วยอธิบายดิว่าไอ้ไอ้ไอ้ต้นกับไอ้สองสองคนเนี่ย
ๆอธิบาย
มันโกงเรากันยังไง
เออยังไงอ่ะ
เดินหน้าหน่อยครับเดินหน้า
ก็
เดินหน้าหน่อยครับเดินหน้าไป
ถามไปสมเหตุสมผลหน่อย
นาย
ผมเนี่ยผมผมเลย
นายโด่งนี่จะเป็นคนมารับรถครับ
อ่ะ
ของผมนะ
อ่า
สภ.ปลวกแดงครับ
อ่า
ไม่ต้องคุยแล้ว
แล้วก็
เดี๋ยวเมาครับไม่คุย
จะเป็นคนโอนเงิน ผมมี เฟซบุ๊ก ของเขาอยู่ครับนายโด่ง
เออ
มีชื่อจริงด้วยครับ
แล้วคิดยังไงเอารถไปของรถรถอะไร
ของผมนิสสัน
นิสสัน
อเมร่าครับ
อ่าไปจำนำไว้เท่าไหร่
สามหมื่นครับ
สามหมื่น